เงินก้อนแรกจากการเฮ็ด YouTube เนาะ พ่อแม่พี่น้องได้มาแล้วสวัสดีสวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็กลับมาพบมาพอกับสาวแพรวาคนเก่าคนเดิมนะจ้ากราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมรับฟังสาวแพรเด้อจ้าเด้อเนาะ มื้อนี้ทุกคนสาวแพรก็เลิกงานไวแหละก็ดีใจหลายเนาะเพราะว่า สาวแพรนะทุกคน จะไปกดเงิน ที่ตู้ เอ ที เอ็ม เนาะเงินเดือน YouTube เดือนแรกของสาวแพรวาเด้อจ้าเด้อนะทุกคนเข้าไปเบิ่งนำกันเลยว่าสิได้หลายปานใดนะทุกคนนะคะ เป็นโอกาสดีของสาวแพรเนาะที่เลิกงานไวทุกคนแหละกะเป็นมื้อพิเศษนำที่ว่ามื้อวานนี้หันทุกคน คือเงินออกเนาะ เงินออกที่จริงก็อยากไปตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละทุกคนแต่ว่าบังเอิญอะสาวแพรเลิกงานแบบว่าค่ำโพดเลิกงานก็มีโอกาสเดี๋ยวจะ มาเลี้ยงฉลองอีหยังแหน่นะทุกคนเนาะก็สิเอาแบบว่าน้องบังออนเพราะว่าเพิ่นอยู่ไกลกับสะแพนะทุกคนเดี๋ยวสะแพก็สิเข้าบ้านก่อนเนาะเข้าห้องก่อนแล้วก็จังสิออกไป อ่ากดเงินแล้วก็สิไปตลาดเนาะทุกคนไปซื้อของอยู่ของกินเนาะก่อนอื่นสะแพก็ต้องขอกราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อจ้า ขอบคุณแบบว่าบ่บ่ได้พนมมือเนาะต้องขอโทษขออภัยเพราะว่าปั่นจักรยานอยู่กำลังเลิกงานเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวคอยมาว่ากันอีกเทื่อนึงจ้า เด้อออกถนนใหญ่รถลายเนาะ ไปตลาดมณียาตลาดคนรวยเหมือนเดิมนะจ๊ะทุกคน เนาะแต่ว่า สะแพบ่รวยดอกทุกคนแต่ก็ไปได้อีก เนื่องจากว่า อยากจะไปจุดนั้นนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันมีตลาดเนาะ มันจะมีวันอังคารโอเคจ้าเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวไปหาตั๋ว กดเงินก่อนนะคะ ทุกคนว่ามันจะอยู่แถวใดเนาะและจังคอยมายางตลาดนะคะ ทุกคนไปเลยจ้าไปกันเลย ไปกันทุกคนไปกันไปก่อน พี่น้อง สาวแพรว่าจะไปกดอันนั้น เอ ที เอ็ม เนาะในของอันนั้นคนแต่ว่าสาวแพรเอาบัตร กำลังว่าจะยื่นบัตรเข้าไปนะทุกคนก็สิมีพี่แก๊ปเพิ่นเนาะที่เพิ่นเป็นแบบว่าพนักงานนะทุกคนพนักงานส่งของค่ะบอกว่าพี่ครับพี่ครับตู้เสียตู้เสียเพิ่นว่าเนาะทุกคนที่สาวแพรยังบ่ทันได้ยื่นบัตรเข้าไปก็สั่นกับบัตรเออใส่งานบ่ได้นะทุกคนทิมบัตรซื่อๆได้ไปเฮ็ดบัตรใหม่เนาะสาวแพรก็เลยย่างมาตั้งแต่ตลาดมณียาเนาะ มาอ่ะ บิ๊กซีพ่อแม่พี่น้องมาหาตู้ เอ ที เอ็ม กดเงินนะทุกคนอุปสรรคสะแพเยอะมากเลยเนาะ ตะลุยไปต่อกะ ไปเขาบิ๊กซีต่อพ่อแม่พี่น้องบิ๊กซี ทุกคนและสะแพก็เห็นตู้ เอ ที เอ็ม ละ เดี๋ยวทุกคนเนาะ สะแพก็ได้กดเงินออกมาแล้วนะทุกคนไปเดี๋ยวเราจะ ไป ซื้อของเนาะว่าสิซื้อหยังแน่ทุกคนเงินก่อนแหลกจากการทำ YouTube นะพ่อแม่พี่น้องไปเลยเดี๋ยวยางเลาะตลาดเลยจ้ะ พ่อแม่พี่น้องเงินก่อนแหลกจากการเฮ็ด YouTube เนาะ พ่อแม่พี่น้องได้มาแล้ว เอาตัวนี้จ้ะ แป๊บนึงนะคะ เอาช่วยแขวนไว้ตรงนี้ให้หน่อย เพราะว่า แม่พี่น้อง สาวแพรกับพอดีมาหอดหมู่บ้าน สิเขาหอด อ่ะห้องกับพอดีเกือบจะซองถุ่มพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนี่ยได้คล้องกะ ไล่ขนาดเลย จนหล่นใหม่หล่นมือยังวะหล่นหอดกระตาเนาะ โอ้ โอ้ยโผดโพยังว่าซื้อคักซื้อแน่นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะลองให้มันคุ้มเนาะ แจกจ่ายกันไปพ่อแม่พี่น้อง เงินที่สะแพรได้มาจากการเฮ็ด YouTube เนาะ กะ แจกจ่ายกันไปพ่อแม่พี่น้องเนาะ แบ่งกินแบ่งใช้พ่อแม่พี่น้อง แบ่งเก็บเนาะ กะ ปัจจัยหลักก็ได้มาจากพ่อแม่พี่น้องคนไทยที่เพิ่นเขามาเบิ่งเนาะ มารับชมรับฟัง สาวแพรก็เลยไปซื้อแล้วกะ นี่เนาะทุกคนว่าเงินที่สาวแพรได้จาก YouTube ครั้งแรกสาวแพรสิ แบ่งให้ไผแน่นะทุกคนเนาะ เดี๋ยวกะ พอกันเลยจ้าโอเคหอดห้องแล้ว อันนี้นำเนาะอย่างละห้าสิบแล้วก็ปลา สบายด
สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ
สบายดีจ้า
เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้าเด้
สบายดี เอฟ ซีและแพรวาเด้อจ้า
อ ทุกคนน้องบังออนก็มาแล้วเนาะทุกคนจนสาวแพรอาบน้ำเปลี่ยนเสื้ออันนั้นอาบน้ำอิหยังเรียบร้อยแล้วเพิ่นจังได้มาเนาะกำลังแล้วงานทุกคนเอ้ย
โอ้ยงานหลายทุกคนงานหลาย
สาวแพรถาจนแบบว่า จนหิวจน <laughs> จนหิวจนแบบว่า กินข้าวโพดไปเบิดซองผักมะงอกไปเบิดบักลายมันทุกคน
ฟังตาตะลุตนฟังทางน้องเนาะ
เออ แบบอาหารดีๆก็บ่ยอมกินผู้เดียวนะทุกคนถ้าแบ่งน้องนำเนาะเพราะว่า เป็นหยังคือต้องเอิ้นน้องบังออนมากินนำเพราะว่าเพิ่นอยู่ไกลเนาะ เพิ่นอยู่ไกลกับสาวแพรมากที่สุดนะทุกคนมาหาคู่มื้อนะก็เลยแบบว่า
มาทุกวันเลย
เออ โอกาสดีๆแบบนี้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
สาวแพรก็เลยอยากจะเอาน้องมานะทุกคน
โดย
ส่วนเงินที่ได้มาสาวแพรก็แบ่งไปหลายส่วนกันนะทุกคน
ยังยังบ่ฮู้เลยได้นี่ว่าใดเท่าใด
เออ ได้ละเงินเอากระเป๋าเงินมาดูสินะ
บ่ฮู้ ได้ได้เบิ่งค่ะ ให้เพิ่นเบิ่งดูค่ะข่อยยังบ่ฮู้เลยทุกคนฮู้พร้อมกันเนาะ ฮู้พร้อมกันทุกคนเท่าใดเท่าใดอะ
อืม น้ำขิงก็จะมันเจ็บ เจ็บปาก
กินน้ำขิงหลาย
อืม
แทนแทนแทน
กดออกมาเบิดทุกคนเพราะว่า
ยังบ่ฮู้เลยนี่ลุ้นกัน
บัญชีนั้นมันโอนบ่ได้เนาะ เอานับสิ นับ
ทุกคน นับ เดี๋ยวทุกคนจะนับให้เบิ่งเด้อ
เจ็บคอกินน้ำขิง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เบิดเลย
หกเจ็ดแปดเก้า ทุกคน ได้เก้าคนใดแล้วฉันไปซื้อยังอีกแน่
ซื้อของพอดีเบิดพันซองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่จริงหันใดหนึ่งเนาะหนึ่งหมื่นกับอ่าตัวสองร้อยหันคือบ่แม่นคือเงินติดกระทงสะแพเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โอ้ โอ้ทุกคน
ก็แบบว่าอ่ะก่อนอื่นนะทุกคนสะแพต้องขอบคุณเด้
ขอบคุณทุกๆคนเด้อจ้ะขอบคุณเอฟ
อขอบคุณเอฟ ซี ทุกคน
ซีเนาะ
ทุกท่านเด้อจ้าเด้อที่เขามาให้กำลังใจสาวแพ
ขอบคุณหลายๆเลยจ้ะทุกคน แม่น
และก็สาวแพบ่คิดบ่ฝันนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โอ้ยน้องยังตกใจอ่ะ
ว่าสิมีมื้อนี้เนาะ ว่าสิมีมื้อนี้นะทุกคนแบบ
โอ้ ย
คือบ่คิดบ่ฝันเนาะว่าสิมีมื้อนี้นะ
กับหนึ่งมัน
แปลว่าเฮาแบบประสบความสำเร็จหันทุกคนคือสาวแพบ่เคยคิดเลยว่ามันมันจะเป็นเรื่องจริงเนาะมันสิเกิดขึ้นจริง
ตื่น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 
จนกระทั่งแบบว่าได้มาเฮ็ดกับตัวเองนะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือแบบ
ตื่นตื่นตื่นทุกคน ตื่นตื่นตื่นว้าว
ดีใจแฮงหลายนะทุกคนดีใจมากๆเลยนะทุกคนเนาะก็อันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อ
ตื่นเต้นแทน ขอบคุณอีกครั้งเด้อขอบคุณเอฟซีของเอื้อยแพรว่าเนาะ
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอฟซี บ่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศทุกๆคนนะจ๊ะขอบคุณเด้อถ้าบ่มีเพื่อนก็คือสิบ่มีวันนี้เนาะเงินที่ได้มาส่วนหนึ่งซะแพก็เอาไปซื้ออ่าของกินเนาะแล้วก็แบบว่า
อืมแบบ แมนแมนแมน ขอบคุณทุกๆคนเด้อจ้า แมน อ่ะเก็บไว้
คือเฮาก็ทยอยซื้อของกินที่แบบว่าก็ช่วยสนับสนุนเนาะพ่อแม่พี่น้องคนไทย เหมือนกับว่าสะแพก็ไปซื้อของแม่นบ่พ่อแม่พี่น้องเนาะก็ไปซื้อของอยู่ของกินหลายอย่างเพื่อจะเฮาก็ช่วยๆกันไปนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ รายได้ที่เอามาสะแพก็เอาไปซื้อหันซื้อนี้เนาะ สู่น้องสู่นุ่งกินแล้วก็อ่าให้พ่อกับแม่เนาะอยู่ทางบ้านแล้วก็ อ่าแล้วก็ใช้จ่ายแบบเอออย่างเช่นเนาะก็สิมีให้เอื้อยศีรษะห้าร้อยก็ว่ากันไปนะทุกคนก็ปะปนกันไปเนาะเพราะว่าเราก็แบบเป็นเงิน
ภาระหลายเนาะ
แม่นภาระหลายมันเป็นเงินก้อนแรกนะทุกคนก็เลยแบบดีใจนะก็เลยแบบอยากให้พ่อแม่พี่น้องเอฟ
แมนแมน มันตกใจอ่ะ
ซี เนาะได้มาแสดงความยินดีนำกันเด้อจ้าเด้อเนาะ น้องอ้อนก็สู้ๆเด้อเนาะ
แมน โอ้ยแบบน้องออนแบบเห็นแล้วโอ้ยดีใจแทนเอื้อยอ่ะแต่ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งเนาะคือขอบคุณ เอฟ ซี ของเอื้อยแพรว่าแต่ก็ขอบคุณทุกๆคนเลยที่ support เอื้อยเนาะและก็แบบ แบบทุกๆคนเลยอ่ะแบบถึงจะบ่บ่ได้เอ่ยชื่อเนาะต้องแบบขอบคุณอีกครั้งขอบคุณหลายๆเนาะแบบโอ้ยดีใจแทนน่ะน้องออนสักวันน้องออนต้องมีวันนี้ให้ได้เนาะทุกคน
แม่นเนาะ แม่นเด้อจ้าขอบคุณหลายๆเด้
คนหลายๆจ้านี่
อ โอเคเนาะจ้าเฮาก็สิมากินกันเลยเนาะว่าเฮา
แมนแมนแมน
ซื้ออิหยังแหน่มากินเนาะทุกคนในการฉลองเนาะ
โอ้โห
ไปเลยจ้ามากินกันแล้วบัดนี้ อ่ะกิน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 
ออนเจียวให้เบิ่ง นี่ทุกคนน้องออนเจียวให้เบิ่ง นี่
โอ้ยกินน้ำขิงจนเอิน
ฮ่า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 ทุกคน
แกะแกะแกะ
ใส่ใส่อะไรบ้าง
ล้างมือเนี่ยจะจับเงิน
ใส่ใส่เลย
ใส่ถ้วย หรือใส่ถุงก็ได้ใส่ถุงนั่นแหละมันขาว
ใส่เนาะ ใส่ถุงนี่แหละดีสุดมันขาว
อืม
อ้าวนี่สิไปล้างมือเงินคำมันมีแต่เชื้อโรคหลาย
อืม น้ำแอลกอฮอล์ นี่ไปล้างน้ำในห้องน้ำก็ได้
ล้างน้ำที่ใส่
นี่ อืม อ่ะ
อืมใส่ไปถ้วยน้ำจิ้มเอาไป
นี่
โอ้ทุกคนขอบคุณ อิ่มแน่นอนน้องออนวันนี้
เด้อมาแสดงความยินดีนำกันเด้อ
มามาได้จ้าทุกคน วันนี้มีแต่น้องอ้อนเนาะ
เมื่อต่อไปอาจสิมีหลายหลายคนเนาะ
แมนแมนมือต่อไปอาจจะมีหลายคน
โอเคจ้ะมา
มาไก่เลยมามาได้จ้ามาได้ทุกคน เดี๋ยวน้องออนแกะน้ำจิ้มก่อน
อันนี้จิ้มอันนี้ต้องสิแซ่บเอาน้ำจิ้มปลาดิ
อืม
มันเผ็ด
อันนี้น้ำจิ้มอันนี้หรือเปล่านี่
อืมน้ำจิ้มหอยแครง
น้ำจิ้มหอยแครง บ่ต้องอันนั้นดอก เอาใส่ชิ้นหน่อยมันเปลือง
โตสิมีคนกิน
นี่ไง นี่น้ำจิ้ม
อืม ถ้วยน้อยก็มีถ้วยน้อยบ่ได้มาลาย กล่องก็เอาเมื่อเบิดมื้อเช้านี่ก็ได้ บ่เปิดพัดลมนำมา ฮ้อนส่งเสียงมันสิบ่ได้ยิน กดเอาก่อน
อืม เดี๋ยวหอนแป๊บนึงนะ อืม
กินน้ำขิงไปแล้วก็ยังมีแหงยาวๆ
เบิ่ง ข้าวปุ้นทุกคน แต่น้องบ่อิ่มหรือว่าจั่งใดบอกน้องว่าสิเอาเข่งเดียว ได้มาสองเข่ง ย้านแต่น้องบ่อิ่มเอื้อยก็ว่า
ข้าวเหนียวสี่ห่อ
สุด ข้าวเหนียวสิ
ขาดล้างถ้วยได้ก่อน
โอ้ยหน่อยเดียวก็ล้างเป็นอันนั้น นี่เป็นเห็ดเป็นหยัง อ่ะพอแล้วซ้ำนี้
มา
ได้แล้วผักอ่ะนี่โอ้ยผักทุกคน
กินกิน ผักสิบบาท น้อยเดียวพอพอดีกินแหละ
อืม
กินกินรสนะคอยลดแป้งฟันออกคอยบ่อยากปานใด
เฮ้
มันเลยเวลากิน
เฮ้ทุกคนเอาถั่วเนี่ยแหละเดี๋ยวเอาถั่ว
เอาวางทีนี้มันจังบ่ดัง นี่เนาะ ปึ้ง
มาเด้อมาเด้อ โอ้ยเอื่อยก่อนกินน้ำกันนี่
ขออนุญาตบัดคำนี้จะเด้อ
มาเด้อทุกคนเด้อ
เนาะ ส่วนผลไม้ก็ สิมีเงาะแล้วก็มังคุดเนาะ
น่าหลายหลาย
อืม
ซื้อมาหลายขนาด
มังคุดแล้วก็ ข้าวโพดเนาะข้าวนมบ่มีทุกคนเดี๋ยวอ้วนนะคะ โอเคนั้นเฮาสิกินกันแล้วนะทุกคนขออนุญาตกินกันก่อนเด้อจ้าเด้อเนาะ
มาเด้อมาเด้อทุกคนเด้อ
ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามาติดตามให้กำลังใจพวกเฮาสองคนนะทุกคนคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตจบเด้อพ่อแม่พี่น้องถ้าว่าสิกินให้เบิ่งก็คือสิบ่เห็นดอกเพราะว่ามันอยู่ต่ำนะเฮาบ่มีหม้องว่างเนาะผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบ
ขอบคุณทุกๆคนเด้อจ้า แม่นแม่นแม่น โดยโดย กะกราบขอโทษขออภัยเด้อทุกคนเด้อ
ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อเนาะไปได้เด้อจ้า
บ๊ายบา
สบายดีสวัสดีค่ะ
ยสบายดี สวัสดีค่ะ